พี่น้องครับก็เป็นทริปการเดินทางเนาะการมาเที่ยวครับเส้นทางจากแขวงเชียงขวางจะไปยังแขวงหัวพันครับแวะกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านน้ำเนินสองครับพี่น้องครับ พ่อไอ้จากบ้านน้ำเนินสองไปหาซำเหนืออีกลัก
จักร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยโลเนาะ
ร้อยกิโล
จากชั่วโมงฮอดนี่ร้อยโลนี่
ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมงเนาะประมาณสี่โมงแลงพอดีเนาะ
โดย
ป้าตัวยังไกลอยู่เนาะอันนี้ครึ่งทางยังนี่
กายครึ่งแล้ว
ไกลครึ่งแล้วเนาะ
กายครึ่งทาง
โอ้ โอ้
ดินหัวพัน
เฟอร์เซ่นเนาะเฟอร์หัวพันนะนะ <laughs> โอ้สบายดี อ่าที่สบายดีไอ้ที่บ้านน้ำเนินนี่มีบอลเที่ยวบ่
มี
มีเนาะมีบอลไหนเนี่ยฮะ
มีขึ้นไปอินแคมน้ำถึง
อ๋อไอ้ตามไปคายักนี่เนาะ อ๋ออันนี้มากินข้าวเนาะ กินเฟอหน่อยเนาะ
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบ่นี่ โอ้เจ้าของร้านแซ่บบ่เจ้าของร้าน แซ่บเนาะ <laughs>
บอกเพิ่นกินน้ำดู ไม่กิน
อันนี้เมนูยังอันนี้อันนี้เมนูยังอันนี้
เปิด
เฟอเนาะอันนี้เฟอหัวพันเนาะ เฟอบ้านน้ำเนินอันนี้
เจ้าแม่นแล้วสุนัขหมูเด้อป้า
<laughs> บรรยากาศครับพี่น้องครับมากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านผู้สาวน้ำเนินนะครับเมค่ากับง่ามพี่น้องตาหักนะ นี่ครับบอนกินบอนเที่ยวที่บ้านน้ำเนินครับนี่พายเรือล่องเรือคายักตามลำธารน้ำเนินครับบนนี้นะนี่ มีป้ายมีเบอร์โทรติดต่ออย่างดีเลยครับ ครับหลังจากที่รถโดยสารจอดให้ผู้โดยสารแวะกินข้าวที่บ้านน้ำเนินสองครับตอนนี้ครับก็ได้เวลาเดินทางไปที่ เมืองซำเหนือแล้วครับเหลืออีกประมาณสามชั่วโมงจากจะฮอดพี่น้องเอยประมาณร้อยลักร้อยกิโลนะนี่ โอกาสหนทางยังอีกยาวไกลครับพี่น้องครับ ทางขึ้นเขาครับสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันตรายหกกิโล
ขึ้นไปเรื่อยๆดีบ่
เออ
นี่พี่น้องครับทางเส้นนี้ครับนี่เป็นทางที่อันตรายหกกิโลหมายความว่าทางมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยหกกิโลเมตรนะครับพี่น้อง เออคุณนะป่าไม่ซักเนาะ ทางเทิงคุณนะ หลังจากที่เข้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีแห้งขึ้นได้บ่านี่ ครับพี่น้องครับสังเกตไหมครับทางกันลาดชันขึ้นไปเรื่อยๆครับระยะทางความยาวนี่หกกิโลเมตรครับพี่น้องเอ้ย ต้องระมัดระวังในการขับรถการเดินทางนะครับในเส้นทางที่จะไปซำเหนือนะครับเพราะว่าทางมันอยู่ในภูเขาครับแล้วก็ มีเหวมีโค้งไหลนะครับ
ทางมาซำเหนือก็เพียงแต่มาไหนแล้วไหน
พ่อมายามฝนนี่สบายบ่อยทางนี่
โอ้ยยำฝน
ยามฝนนี่เละบ่ถนนบ่
เอออีเละหมด
ไม่ได้กระตมเนาะ
เออ
ดินมันเจือดลงเนาะ
เออมันเจือนลงเลย
ป้าถูกพี่น้องครับสูงขนาดนี้ นะ บ้านชาวป่าชาวเขานะครับพุ่นนะ ปลายผู้นะเฮ้ยเมืองคนนะพุ่นนะ สูงกับขนาด ว้าพี่น้องครับสูงขนาดนี้ไหมนี่ ขวามือนะ โอ้ สุดยอดพี่น้องครับการเดินทางกันนั่นนี่ ภูเขาสูงขนาด สูงครับสูงเนี่ยครับ อีกประมาณแปดสิบห้ากิโลจนถึงฮอดตัวเมืองซำเหนือนะครับ ทางลงเขาไปน้องเอ้ย โอ้พ่อแถวนี้มีสร้างพ่อบ่ครับ แถวนี้มีสร้างพ่อบ่ครับ เห็นป้ายเมื่อกี้นะสร้างป่า
เออบ่มี
บ่มีบ่
ถ้าเราอยู่คนเนี่ยจะต้องเด็กก่อนน้องนี่มองให้เราจะถึงมันไหนน่ะ
ข้างหน้าครับโค้งหักศอกครับข้างหน้านี่ มาถูกไปน้อง โคตรเสียวเลยครับบนนี้ข้างหน้านี่ จุดชมวิวที่สวยงามพี่น้องครับนี่ทางขวามือนี่ พูดนะ อ่าถูก เสียวคักเสียวเนี่ยบนนี้ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นทาง จาก บ้านน้ำเนินสองมายังตัวเมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับ พ่อไอ้นั่นแม่นรถทัวร์จากซำเหนือไปเวียงจันทน์บ่ครับ
ด้วย
แม่นเนาะ ครับพี่น้องครับบรรยากาศทางครับ ขึ้นเขาลงเขาพี่น้องเอกสูงขนาดสูงสั้นเลยล่ะ อยู่ปลายเขาเลยตัวนี้นะ ข้างหน้าครับคือรถโดยสารจากเมืองซำเหนือกลับไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ครับนี่นี่นี่ครับรถโดยสารพี่น้องครับมีรถทัวร์นะนี่ ซำเหนือเวียงจันทน์นี่ครับพี่น้องครับ ซำเหนือเวียงจันทน์ เอาเลยครับพี่น้องครับข้างหน้าครับพ่อเลยครับโค้งหักศอกครับ โค้งหักศอกทางลงเขาครับพี่น้อง โค้งหักศอกทางลงเขาครับ โอ้ครับพี่น้องนี่ ข้างหน้าครับมีร้านค้านะครับนี่ ร้านค้าพี่น้องชนเผ่าม้งครับ
nó này trở lấy tiền nha đi rồi cho nó chi ha. Ồ chị này nhẹ nhá. Chị cái chị em em
โอ้ใส่คือรถไถครับพี่น้อง
chị chị xin hỏi bán.
โอ้ฝั่งทางซ้ายมือครับมีตลาดพร้อมครับอีก ตลาดชุมชน ของชนเผ่าม้งนะครับ เทิงป่าเทิงเขาจะมีหมู่บ้านยังมีตลาดโรงเรียนก็มีครับพี่น้อง มีกับร้านค้านี่
โอ้ไง
นี่ครับบรรยากาศระหว่างทางครับทางขึ้นเขาโค้งหักศอกแล้วครับก็มีดินสไลด์ดินเจือนลงมาทับทางครับเพิ่นซ่อมทางแปลงทางนะนี่ถ้ามาในช่วงฝนตกนี่ครับคือสิอันตรายอย่างแรงครับย่านขี้ตมมันเกาะล้อรถเฮ็ดให้รถมันลื่นมันไหลนะครับพี่น้องครับเบรกบ่อยู่ครับการทรงตัวรถก็ลำบากครับคนขับรถมาเส้นนี้ควรจะระมัดระวังและก็มีความชำนาญเป็นพิเศษครับ ก่อนเข้าสู่ตัวเมืองซำเหนือประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรครับพี่น้อง บรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวลาวเหนือครับที่แขวงหัวพัน สปป.ลาวครับ โอ้ยน่าตก ห้วยน้ำรถ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเขาข้ามป่าพี่น้องเอ้ย
มีคนลงบ่
สวนอุทยานหินตั้งทุกคนเนี่ยนะ ทางอันตรายสุด
ขัวข้ามห้วยถึงภูเขาครับ ห้วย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 ป้าโธ่พี่น้องครับ เกือบตำกันพี่น้องนี่
นี่จะไป จะจะบ้านหลังคนทางเทิงเขาเด้อ บอกกูเด้อ
เท่านี้อ่ะ
หลังสุดท้ายนี่หลังเป็นกัน
หลังสุดทึ่งอ่ะ
ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับนี่เริ่มตกรินๆแล้วครับเส้นทาง
ก่อนที่จะฮอดตัวเมืองซำเหนือประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
ก่อนถึงตัวเมืองซำเหนือนะครับนี่
ฝนตกเม็ดนะครับนี่
แน่นอนครับถ้าฝนตกนี่ครับเส้นทางนี่ครับค่อนข้างที่จะอันตรายครับเพราะว่าทางมันแคบแล้วก็มีทั้งเหวโค้งหักศอกหลายครับแล้วก็มีช่วงดินเจือนดินสไลด์ลงมาทับทางแล้วก็มีจุดที่เพิ่นซ่อมแปลงทางครับเฮ็ดให้การสัญจรไปมาลำบากพอสมควรพี่น้องครับการเดินทางก็
อากาศก็เย็นพี่น้อง สปป. ลาวไทย
จะช้าลงไปอีกครับพี่น้องครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ไปสวัสดิ์ตัวเมืองซำเหนือฝนตกจ้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิไปรอดหรือบ่อะไรนี่ฝนตกแล้วก็ได้ <laughs> บรรยากาศสามโมงครึ่งครับกำลังจะสี่โมงแลงนะนี่ งัวควายก็เริ่มย่างเข้าเมื่อ บ้านแล้วครับเมื่อเข้าคอกนะนี่ จักฟ้าขนาดเนาะนี่ โดยสารซำเหนือไปเมืองแว่น โอ้ครับพี่น้องครับทางซ้ายมือครับมีตลาดริมทางครับ ตลาดขายของป่าพวกหน่อไม้หน่อขมพี่น้องเอ้ย ก่อนที่จะเข้าตัวเมืองซำเหนือประมาณสิบนาทีก็ฮอดครับพี่น้อง
ชาวแขวงหัวพันยินดีต้อนรับครับตอนนี้แม่โขงออนทัวร์ก็เดินทางมาฮอดแล้วครับเขต ตัวเมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับทริปการเดินทางมาเที่ยวลาวเหนือครับมาฮอดฝนก็ตกค่ำพี่น้องเอ้ยเส้นทางจาก เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางมายังเมืองซำเหนือแขวงหัวพันนี่ระยะทางประมาณเกือบๆสามร้อยกิโลเมตรใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ รถออกแปดโมงเช้าฮอดเมืองซำเหนือสี่โมงแลงพี่น้องเอ้ย มาฮอดปุ๊บกับฝนก็ตกปั๊บพี่น้องครับจักสิได้เลาะได้เที่ยวหรือบ่นะนี่
โอ้พี่น้องครับตายตายตาย มาฮอดซำเหนือพี่น้องนี่ฝนตกอย่างหนักเลยครับจะได้เที่ยวนี่ไหมนี่ ตกแห้งขนาดไหม บรรยากาศเมืองซำเหนือเมืองหนาวสาวงามฝนตกคำหัวพี่น้อง บรรยากาศการเดินทางครับ ระหว่างทางก็มีหมู่บ้านตามภูตามเขาครับหมู่บ้านชนเผ่านะก็มีการทอผ้าการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูหรือว่าหาหน่อไม้หน่อขมหน่อหวานมาขายตามริมทางพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็มีจุดแวะจุดพักริมทางว่าจะเป็นทาง น้ำเนินครับเป็นบ่อนท่องเที่ยวธรรมชาติของพี่น้องชาว แขวง หัวพันนะครับนี่หนึ่งกับพาแวะกินข้าวเที่ยงอยู่หั่นแล้วก็ ขี่รถมาเรื่อยๆครับอีกสามชั่วโมงก็มาฮอด จุดหมายปลายทางที่เมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับ บรรยากาศการเดินทางไปเนาะครับสี่โมงตรงกันนี่ครับฝนตกหนักขนาดครับนี่ ฮอดแล้วครับเมืองซำเหนือครับ บรรยากาศภายในบขส เมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับพี่น้องครับ มาแล้วครับมาแล้ว คิวรถบขส เมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับออกรถตั้งแต่แปดโมงเช้ามาฮอดบขสเมืองซำเหนือแขวงหัวพันสี่โมงเลยครับพี่น้องครับ การเดินทางโคตรโหดเลยพี่น้อง ทั้งภูทั้งเขาทั้งทางโค้งหักศอกนะครับมีครบทุกอย่างฝนตกแดดออกอากาศหนาวก็มีนะพ่อเนาะวันนี้เนาะ นี่ <laughs> ครับพี่น้องครับ ทีมงานร่วมการเดินทางครับเสาห้าคนครับนี่เต็มรถพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบขสขนส่ง เมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับการเดินทางครับเนาะจากตัวเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางมาฮอด คิวรถบขสเมืองซำเหนือแขวงหัวพันนี่ครับใช้เวลานี่ครับแปดชั่วโมงครับพี่น้องครับค่ารถนี่คนละแปดสิบพันกีบแต่ถ้าเขาให้โรงแรมจองให้นี่เพื่อจะคิดราคาแสนเศร้าพี่น้องครับบรรยากาศผู้คนมารอรถเตรียมตัวที่จะไปแขวงเชียงขวางไปหลวงพระบางไปหลวงน้ำทาหรือว่าไปแขวงอุดมไซหรือว่ากลับไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ครับคนหลายนะพี่น้องเลยดิแต่การที่สำคัญครับฝนตกพร้อมอยู่นะ ฝนตกแห้งนะครับผม